บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมในหัวข้อเรื่อง พระหัตถกิจของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สดุดีบทที่ 8 นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 8 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์ พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ ได้รับคำแซ่ซ้องสาธุการ โดยปากของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพราะคู่อริของพระองค์ เพื่อระงับยับยั้งศัตรูและผู้กระทำการแก้แค้น เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขา เพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียว และสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้แก่เขา พระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระราชกิจของพระองค์ พระองค์ทรงให้สิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา คือฝูงแกะและฝูงวัวทั้งสิ้นทั้งสัตว์ป่าด้วย ตลอดทั้งนกในอากาศปลาในทะเล และอะไรต่างๆที่ไปมาอยู่ตามทะเล ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์ พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วแผ่นดินโลก คุณผู้ฟังครับ ข้อความที่ระบุอยู่เหนือพระธรรมสดุดีบทที่ 8 บอกกับเราว่า ดาวิด ได้เขียนบทเพลงสรรเสริญนี้เพื่อใช้ร้องนมัสการในพระวิหาร นะครับซึ่งกล่าวว่าถึงหัวหน้านักร้อง และตามทำนองกิตทีต คำว่ากิตทีต น่าจะเป็นเครื่องดนตรีสายประเภทหนึ่งนะครับคล้ายๆกับกีตาร์หรืออาจจะเป็นการเรียบเรียงดนตรี บรรดานักวิชาการคาดว่าในฐานะเด็กเลี้ยงแกะที่เฝ้าฝูงแกะในทุ่งกว้าง ดาวิดน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากดวงดาวในท้องฟ้ายามค่ำคืนให้เขียนเพลงสรรเสริญนี้ ซึ่งนั่นอธิบายได้ว่าเหตุใดจึงไม่มีการเอ่ยถึงดวงอาทิตย์หรือเมฆนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 8 ได้ประกาศถึงความยิ่งใหญ่และพระสิริของพระเจ้าในฐานะพระผู้สร้าง และศักดิ์ศรี และความสำคัญของมนุษย์ในฐานะผู้มีตำแหน่งสูงสุด เสมือนเป็นมงกุฎของบรรดาสรรพสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างนะครับ คุณผู้ฟังครับ ในวันที่ 12 เดือนกรกฎาคม ปีคศ 2022 นักวิทยาศาสตร์ได้เฝ้ารอภาพแรกของอวกาศห้วงลึก จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ กล้องโทรทรรศน์ที่ล้ำสมัยนี้นะครับสามารถที่จะมองเข้าไปในจักรวาลได้ไกลกว่าที่มนุษย์เคยมองมาก่อน ทันใดนั้นนะครับภาพที่น่าทึ่งก็ปรากฏขึ้น เป็นภาพสีอวกาศเต็มรูปแบบของกลุ่มก๊าซเนบิวลากระดูกงูเรือที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในลักษณะนี้นะครับนักดาราศาสตร์นาซาคนหนึ่งอ้างคำกล่าวของคาร์ล เซแกน ผู้ซึ่งไม่เชื่อในพระเจ้าว่า ที่ไหนสักแห่ง มีบางสิ่งที่เหลือเชื่อรออยู่ คุณผู้ฟังครับ บางครั้งผู้คนอาจจะมองตรงไปที่พระเจ้าแต่ไม่เห็นพระองค์ แต่ดาวิดผู้ประพันธ์เพลงสดุดีมองไปในท้องฟ้าและก็รู้ว่ากำลังเห็นอะไร ท่านได้กล่าวว่าพระองค์ทรงตั้งเกียรติสิริของพระองค์เหนือฟ้าสวรรค์ คุณผู้ฟังครับ เซแกนพูดถูกว่ามีบางสิ่งที่เหลือเชื่อรออยู่ แต่เขาไม่ได้รับรู้ในสิ่งที่ดาวิดรับรู้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ท่านได้กล่าวว่า เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขา คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราเห็นภาพของห้วงอวกาศที่ลึกที่สุด เรารู้สึกอัศจรรย์ใจ และก็ไม่ใช่เพราะเทคโนโลยี แต่เพราะเราได้เห็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เรารู้สึกพิศวง เพราะในความยิ่งใหญ่ไพศาลแห่งการทรงสร้าง พระเจ้าทรงมอบอำนาจให้กับเราครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์ใช่แล้วที่มีบางสิ่งที่เหลือเชื่อรออยู่ พระเจ้าทรงรอคอยที่จะนำผู้เชื่อในพระเยซูมาหาพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จกลับมานั่นเป็นภาพที่น่าทึ่งที่สุดในบรรดาภาพทั้งปวง และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณคิดถึงอะไรเมื่อมองดูภาพของอวกาศห้วงลึก และ คุณมีประสบการณ์กับพระเจ้าจากภาพพวกนั้นอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระผู้ทรงสร้างพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์มีความรู้สึกอัศจรรย์ใจในสง่าราศีแห่งฟ้าสวรรค์ และความงดงามแห่งฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่ในท่ามกลางสิ่งที่ทรงสร้างอันอัศจรรย์ของพระองค์นั้น แสดงให้เห็นถึง ความห่วงใยที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ จึงอธิษฐานและสรรเสริญขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเรา ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาจะไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของ ข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือมาจากที่ใด ความช่วยเหลือของข้ามาจากพระเจ้าของข้า ผู้ทรงสร้างฟ้าและสวรรค์แผ่นดินโลกและสรรพสิ่ง พระองค์ไม่ทิ้งให้ข้าสะดุดและล้มลง พระองค์ผู้อารักขาที่ไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว พระองค์ผู้อารักขาที่ไม่เคลิ้มหลับไม่ทอดทิ้งไป พระองค์ผู้อารักขาทรงเป็นร่มเงาที่อยู่ไม่ไกล พระองค์ผู้อารักขาในทุกหนทางที่ข้าเดินไป และความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว ความช่วยเหลือของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว เพราะความหวังของข้าอยู่ในพระองค์ผู้เดียว